การเลือกกรอบแว่นทำให้แว่นดูหนาขึ้นหรือบางลงได้นะครับ และยังทำให้แว่นน้ำหนักเบาใส่สบาย ไม่กดทับจมูกด้วยครับ เลนส์สายตาสั้นนะครับ ลักษณะจะเป็นวงกลม ตรงกลางของเลนส์นะครับ จะเป็นจุดที่บางที่สุด ขอบด้านนอกนะครับ ขอบด้านนอกจะเป็นจุดที่หนาที่สุดของเลนส์สายตาสั้น เวลาเลือกกรอบแว่นนะครับ หากเลือกกรอบแว่นที่มีขนาดใหญ่ เวลาประกอบเลนส์เข้าไป ส่วนเกินของเลนส์ก็จะติดมาเยอะทำให้แว่นดูหนา มีน้ำหนักเยอะใส่ไม่สบายอาจจะกดจมูกได้นะครับ กลับกันหากเราเลือกกรอบแว่นที่มีขนาดเล็กลง เวลาประกอบเลนส์เข้าไป ส่วนเกินของเลนส์ก็จะถูกตัดออกไปได้เยอะทำให้แว่นดูบาง มีน้ำหนักที่เบา สวมใส่สบายขึ้น หากสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อนัดหมายได้ที่ร้านแว่นตาโอคูระนะครับ